ริเวณนี้นะครับทุกวันก็โอ้โหรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับรถติดนะครับนี่ครับซ้ายมือ ข้างบนนู่นนะครับไม่ใช่สะพานลอยนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับสายสีแดงรังสิตบางซื่อนะครับสายมือเป็นสถานี เริ่มต้นนะครับสถานีหลักนะครับนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านสองร้อยปีเราเรียกว่าเทศบาลเมืองรังสิตนะครับอ่ะส่วนพิชาก็จะกลับรถเพื่อไปถนนสามสิบหกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่าอันนี้ก็อยู่ใต้ ทางยกระดับนะครับอ่ะ โอเคก็ ให้แท็กซี่ไปก่อนนะครับ อ่าไม่ว่ากันอ่านี่ครับ ข้างหน้าซ้ายมือก็จะเป็นคอนโดนะครับแอดมอสนะครับอ่ะ จองเก้าสิบเก้าบาทผ่อน วันละ สามพันห้าร้อย บาท อ่า ผ่อนต่ำล้านละ สามพันห้าร้อย บาท <laughs> อ่าติดต่อสำนักงานขายได้นะ คอนโดเอ็ดโมด สำนักงานขายเปิดเก้าโมงถึงหกโมงอ่ะ ว่า อ่ะ โอเคครับ เราก็ จะมุ่งสู่ ถนนสามสิบหกแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ชาก็หากับคงกับข้าวก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวครับ ขออัปเดตการจราจรให้เพื่อนๆก่อน อ่า อ่ะนี่ครับ นี่ก็แยกบางพูนอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้ไปถนนสามสี่ห้านะครับ อ่ะชาจะไปถนนสามสี่ห้าละ อ่า ดูว่าการจราจรก็ฝั่งนี้ก็ คล่องตัวนะครับแต่ก็ยังมี รถ หนาแน่นอยู่บ้างนะครับนะ หนาแน่นอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ ชาจะไปถนนสามสี่ห้าแล้วนะครับอันนี้ เป็น รังสิตและจุดเริ่มต้นรังสิตซ่อมสร้างบางบัวทองนะครับนะ อ่านี่ครับ เดี๋ยวจะไปหาจอดรถตรงบริเวณเขาเรียกว่าอ่า เลยทางเข้าเมืองเอกไปนิดนึงนะครับหาซื้อข้าวหน่อย นะ หาซื้อข้าวกินหน่อยนะเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้ก็ เขาเรียกว่าบรรยากาศดีนะครับนะ บรรยากาศดีก็ทักทายนะถ้าใครเห็นคลิปของพี่ชาติแล้วก็นะครับ แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ก็ยังสำคัญเสมอเนาะ การเปิดค่าการมองเห็นตราบใดที่เรายังไม่มีผู้ติดตามเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับนะอ่า สายมือทางเข้าเมืองเอกไปมหาลัยมอรังสิตนะครับวันนี้ก็เบาบางนะครับ อ่า เบาบางมากเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่ จอดรถก่อนนะครับอ่า อ่า มีพี่แท็กซี่จอดอยู่นิดนึง Let's go.